สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ มาเลยค่ะมากินลาบปลานำกันลาบปลาซามอนกับกุ้งแต่วางเที่ยงพุ่นละ <laughs> อันนี้มันค่ำแล้ว กินจักหน่อยก่อนคิดอยากกับต้มซุป น้ำซุปห่านที่วัดกินแต่มื้อว่างอันนั้นนั่นล่ะปีใหม่นั่นล่ะมันยังอยู่ กินแล้ววางเที่ยงกินไปเทื่อนึงแล้วอันนี้ กินอีกยามมื้อแลง ว่าสิกินเป็นกับแกล้มซั่นเด้อ เห็นลาบเฮาบ่คะ กับสิกินผักน้อยนึงดอกกินข้าวเหนียวน้อยนึงบ่กินหลาย เป็นหยังสิกินหลายแล้วมันอืด ช่วงนี้กินหลายหลาย ต้มจนเปื่อย หล่อนเหลือแต่อันเอาในเอาอันที่ว่าน้ำซุปเอากระดูกมันต้มนะ ป่านนี้ก็ ต้มจนเปื่อยพุ่นละนี่เหลือแต่ หนังแต่นี่แต่เนื้อหล่อนออกมากับอันนี้ กับน้ำซุป อยากเอามือคุยนะคะเอานี่เอาซ้อนก่อน แต่คำใหญ่ บวก ปลาแซลมอน จิบเดี๋ยวเราหั่นซะก่อนหั่นแล้วก็ลวกแป๊บเดียว บ่ลวกโดนกับกุ้ง ก็มาลาบ ลาบคือจั่งอันลาบเฮานี่ล่ะ อาทิตย์นี้ บ่ได้เฮ็ดงานเลย บ่มีงาน มีอยู่วันพุธกลางคืนเขาแคนเซิลเขายกเลิก ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ด ดีกันเลยได้เฮ็ดงานบ้าน เริ่มต้นค่อยเอาใหม่อาทิตย์หน้าเอาคักๆ หอมแดง กินสองรอบละ กินมันเบิด <laughs> ช่วงนี้กำลังอวบ You gonna go to bed now? Or you give the book to daddy yet?
Yes.
Daddy read for you?
Yes.
Alright, good night, darling.
Have we have any dinner?
I think you have for lunch or dinner, lunch together in late.
Okay. Is that the video?
Sticky rice. Hmm? Yeah.
Is the video on?
Yeah. Say good night then. Say good night.
Okay. Yeah, easy.
Right, sticky rice. Alright. <coughs> Right. Say ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
It's not on.
It's on, darling. The number running. ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Lati, this one ka.
Right.
A pee.
Okay. And mommy follow you in a minute, okay?
Okay.
Right, okay. Good night.
Will you give me a kiss?
It's my lip. Eat that one's gonna be hot.
No, but it's when you go on. It's when I go to sleep.
Yeah, I give you kiss. Okay, darling.
Love you.
Good night, love you.
Okay.
แม่กินรอบสองรอบสามแล้วลูกถามว่าเฮากินข้าวแลงแล้วบ่ฮะว่าซั่นก็เห็นแม่กินดูแล้ว ตอนเป็นแม่ลูกอ่อนนี่จ่อยจ่อย นอนบ่อิ่มกินบ่อิ่ม เลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียวเมื่อย อยู่ห่างต่อๆกันเนาะ อยากมีละวะอยากได้ เมื่อยปานใดก็อดเอา มันมีแต่น้ำซุปแล้วค่ะเนี่ย มื้ออื่นมีโปรแกรมสิเอาตู้เตียงเก่าไปให้ชาลาจีการกุศล ให้เขาเอาไปขาย ผักเหี่ยลง ไปกับลูกนี่ล่ะ เพราะว่าลูกทันได้เปิดโรงเรียน มันก็สิเอาใบเฮ็ดงานไปส่งอยู่สำนักงาน กลับมาก็ช้อปปิ้งนิดหน่อย ไปชาลทีแล้วก็สิไปช้อปปิ้งกับเขาจักหน่อย เอาน่ะไปส่งกลับมาก็สิเฮ็ดงานบ้าน มันยังดอกก็รีดผ้า กองท่วมหัวเลย ฮอลิเดย์ 2 อาทิตย์ก็ 2 อาทิตย์ได้บ่ได้รีดผ้า รีดน่ะหมายถึงชุดทำงาน ชุดนักเรียน เอาเซากินข้าวเหนียวดอกมันอืด กิน หอมแดงหรือแพะ กุ้งก็หั่นลวกพร้อมกันกับปลา แต่ว่าสิป่นแต่กุ้ง กุ้งก็บ่หลาย เลยเอาลาบปลาซามอนกับกุ้งผสมกัน แซ่บ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน กินเผื่อก็กินเผื่อ ซดน้ำซุปจักหน่อยก่อน เผ็ดหอมแดง มีความสุขสุผู้สุคนยามมื้อแลงนะคะ เดี๋ยวก็พ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวกินเผื่อนะคะ ลาบปลาสิเบิดแล้วล่ะ กินเล่นกินหัวไปนี่ละ มันสิเบิดละ ไปหาแนวเบิ่งคือกันก่อน สวัสดีค่ะ